ครับอันนี้ก็เป็นนะครับ Amazing Thailand นะครับอันนี้ก็ Amazing Thailand is an in love นะครับความเชื่อและความศรัทธานะครับ เสริมสิริมงคลเสริมอำนาจบารมีเสริมโชค และวาสนานะครับอายุมั่นขวัญยืนมั่นคงร่ำรวย นนทบุรีอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหารระหว่างวันที่24ถึง28พฤศจิกายน 2565นะครับก็สมาคมผู้นำสตรี พัฒนาชุมชนไทยนนทบุรีนะครับตอนนี้
หนึ่ง โอ้ดูนิกกี้นะเขาจะรักเรามากเลยนะ FC
ให้ท่านประธานอยู่ด้านหน้าเนาะโอเคค่ะ สมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนไทยนะคะของจังหวัดนนทบุรีนะคะ ท่านประธานอยู่ด้านหน้าได้เลยนะคะ เหลืออีกไม่กี่ท่านขออนุญาตรออีกนิดนึงนะคะถ้ามีก็ถ่ายบางส่วนไว้ก่อนนะคะ ขออนุญาตรอสมาชิกนิดนึงนะคะ กว่าจะรวมพลกว่าจะมาที่นี่ได้นะคะไม่ได้ง่ายเลยนะคะ
เห็นป้าไหม
ไปเรียกแล้ว
ลุกไปเรียกแล้วค่ะ
ลุกไปแล้ว ขออนุญาตอีกนิดนึงนะคะ
I same in love ผมแล้วอ่านมา
เห็นหน้าตัวเองต้องยื่นหน้าออกมานะคะ
ครับอันนี้ก็คุณ นะครับอันนี้ก็
ช่างภาพ น้องจอร์จรับนิดนึงนะคะ
อันนี้ก็เป็นผู้นำนะครับสมาคม ผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนนะครับไทยนนทบุรีนะครับ ตั้งแต่24 28นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นวันที่นะครับ25นะครับพฤศจิกายน 2565 นะครับ ก็สมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนไทยนนทบุรีนะครับ Amazing Thailand นะครับ Is Same in Love นะครับความเชื่อและความศรัทธานะครับเสริมสิริมงคลเสริมอำนาจบารมีเสริมโชค ลาภวาสนายุนะครับมั่นนะครับขวัญยืนนะครับมั่งคั่ง ร่ำรวยนนทบุรีนะครับอุดรธานีสกลนคร แล้วก็นครพนมมุกดาหาร ระหว่างวันที่นะครับ24ถึง28พฤศจิกายน 2565 นะครับ ก็เป็นสมาคมผู้นำสตรีนะครับพัฒนาชุมชนไทยนนทบุรี นะครับ คือบ่ไปอยู่กลางโลด
สวัสดีครับต้อนรับสู่ช่อง Mayday Story นะครับ มีคณะทัวร์นะครับ เป็นเหมือน ทัวร์บุญนะครับผม ทัวร์แรงศรัทธาใช่ไหม อีสาน in Love
ขอกดไลค์ภาพหนึ่งนะคะ ขอไลค์ค่ะโชว์ไลค์นิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ ช่อง Mayday Story ครับผมวันนี้ทัวร์ลงครับผม
ครับวันนี้ก็
เป็นทัวร์ที่
เอาละครับอีสาน
เป็นทัวร์อีสาน in Love
อันนี้ Amazing Thailand นะครับอีสานนะครับอีสาน in Love นะครับความเชื่อมั่นและความศรัทธานะครับ เสริมสิริมงคลเสริมอำนาจบารมีเสริมโชค ลาภวาสนาอายุมั่นขวัญยืน นะครับมั่งคั่งร่ำรวยนนทบุรีอุดรธานีสกลนครนครพนมมุกดาหาร
กล้องย้ายค่ะกล้องย้ายย้ายกล้อง
นะครับ โอ้ มาทางนี้
โอ้มุมนี้สวยมากนะฮะกล้องพี่เสือถ่ายได้สวยงามมากเลย
สวยมากสวยมาก
รองเท้าย้ายเห็นนะไม่สวยเลยนะ
โอ้สวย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  เห็นองค์ปู่งดงามมากนะฮะงานนี้นะฮะ
ร้านนี้ขึ้นมาหน่อยเลย
<laughs>
อืม คนใส่ผ้า นะสวยเนาะ แต่ก็ของเราเป็นยังไงเนี่ย นมเปรี้ยวมาแล้วนมเปรี้ยว โอ้ วันนี้นมเปรี้ยวมาแต่เช้านะเนี่ย FC รู้จักนมเปรี้ยวด้วยนะ นี่นะคะ
เสร็จแล้วเรียนเชิญนะคะ เก็บป้ายเรียนเชิญทุกท่านนะคะ รับธูปนะคะ รับธูปท่านละ9 ดอกนะคะ มารับธูปกันก่อนนะคะ เราร่วมพิธีกันก่อนนะคะ เรียนเชิญค่ะ
ครับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากผลิตภัณฑ์นะครับของเครื่องหมาย TP Skin นะครับไม่ว่าจะเป็น นะครับ TP Coffee นะครับทีบัคคอนพัทเบต้าโคแคนนะครับทีมมาลงเพราพีทีละตินเซรั่มเจลอาบน้ำนะครับ นะครับเจลอาบน้ำนะครับเจลล้างหน้านะครับ เซรั่มนะครับ แล้วก็เสื้อปาริกิตนาคราช นะครับก็สั่งซื้อสั่งหาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 092794752 นะครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณ
ขออนุญาตนะคะลำดับแรกนะคะ ตอนนี้เรารับธูปกันไว้ก่อน แต่ยังไม่จุดจะจุดเฉพาะท่านประธานนะคะ